นี่นะครับจะเป็นตัวนี้ ให้ไฟถ่ายรูปได้ อันนี้เป็นวัวเป็นนะครับ เข้าไป ฉลามตัวใหญ่ อยู่เลยนะครับ ครับเข้ามาก็จะมาเจอปลาฉลามนะครับตัวใหญ่ที่สามารถถ่ายรูปได้นะบริเวณหน้าทางเข้านะครับยังไม่เข้าไปในพิพิธภัณฑ์เลย นะครับแต่ก็ เข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ว่าจะมีข้างอะไรบ้างเป็นอควาเรียมนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ นะครับ เท่าที่เห็นบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นต้นหว้า ต้นประดู่ นะครับต้นประดู่แล้วก็อันนี้ต้นหว้าต้นประดู่ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็น ประ พะยุงประดู่ประดู่นะครับไปดู ใช่ประดู่ประดู่ครับประดู่บนเลยส่วนใหญ่จะเป็นประดู่นะฝั่งนี้ ที่ที่จอดรถก็จะเป็นประดู่นะครับแล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นหว้า นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าติดบรรยากาศติดหว้ากอติดชายทะเลประจวบ นะครับมีเทศกาลมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับไปดูกัน นะครับที่จริงมันจะมีทั้งด้านเดินลานจอดรถนะครับ ที่จอดรถนะครับแล้วก็จอดรถได้ตรงนี้เป็นต้นหว้า นะครับว้าว้าต้นหว้ามีต้นหว้าแต่มีทางให้คนเดินเข้าไปนะครับแต่ผม จะพาทุกท่านเข้ามาดูทางหน้าที่เข้ามา ที่เข้ามาสู่ ทางอุทยานนะครับก็จะเข้ามาสู่ที่ ข้างหน้าเลยก็คือพิพิธภัณฑ์หว้ากออันนี้ นะครับลงทุนเดินนิดนึงร้อนหน่อยแต่ไม่เป็นไร พาไปดูกันนะครับ ทีนี้เมื่อหว้ากอเสร็จแล้วมันก็จะมีทาง ทางขึ้นนะครับเป็นรูปปลาโลมามีลูกโลกด้วย ทีนี้เรามาทางนี้นะครับ แต่ก็จะมีเรือสองเครื่อง นะครับส่วนทางด้านนี้ อ่า เข้ามาแล้วก็จะเข้ามาสู่อควาเรียมนะครับ มีบับเบิลบีแล้วก็มี ฮอปติมัสนะครับ อยู่ด้วยพิพิธภัณฑ์หว้ากอ ฮอปติมัสต้อนรับอยู่ข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวก็จะ เข้าสู่คัดกรองตรงนี้จะเป็นอยู่ของนะครับ มีปลาฉลามตัวใหญ่ ครับจะเข้าผ่านก็จุดคัดกรองก่อนอันนี้ เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก่อนนะครับเบื้องต้น ขออนุญาตถ่ายนะครับอันนี้ก็เป็นจุดคัดกรองเบื้องต้นครั้งแรก นะครับต้องลงทะเบียนในการเข้า ต่อไปก็เดินขึ้นเข้ามานะครับก็ได้บัตร ตัวนี้มาสามสิบบาท นะครับอ๋อแล้วเข้ามาก็จะมีจุดถ่ายภาพรักโลกเด็กรักโลก แล้วก็ให้ใส่ ตรงนี้นะครับ เข้ามามีข้อความเป็นเจอให้ข้อมูลการกำเนิดโลก นะครับนิเวศวิทยาประจวบคีรีขันธ์ นี่ใส่ กล่องตรงนี้นะครับ เครื่องดื่มว่าก็เข้ามาประตูอัตโนมัติ อ่า ป่าไม้ทรัพยากร ป่าผลัดใบ นะครับมีนก เป็นหิน มีช้าง มาในโซนที่สอง นะครับก็จะเป็นโซนปลา ตะเพียนโซนปลาน้ำจืดนะครับ อันนี้ก็วิเวศแหล่งใหญ่ ก็มีข้างๆ เทพาแห่งเจ้าพระยา เข้ามาหน่อยดิ ปลาหาง ไม่ปลาฉลามหางไม่ ปลานวลจันทร์นะครับระบบนิเวศจำลองระบบนิเวศ นี่ปลาเสือพ่นน้ำปลานวลจันทร์ อันนี้จะเป็นลักษณะมีลายลายอยู่ที่หลังที่ครีบหลังนะครับ เออแปลกดีปลาอะไรเดี๋ยวไปดูว่าเป็นปลาอะไร
ปลาทะเลนับเป็นอาหารสองกลุ่ม คือ หนึ่ง ปลาทะเล ปลากะพงขาว เพาะเลี้ยงได้ เช่น ปลาการ์ตูน ปลาน้ำน้ำ ปลากระดานหน้างอน ปลาสินสมุทร ปลาผีเสื้อ ปลาค้างคาว เป็นต้น
ปลาทะเลมีพิษนะครับ จะเป็น ปลาเรือโตปลาปักเป้า สัตว์ทะเลที่เป็นอันตราย เอ ต่อตัวเลย หญ้าทะเล เป็นตัวอย่างครับอย่างเช่นปลาพยูน มีตัวอย่างปลา
ธรรมชาติไม่ได้สร้างลงไปเพื่อให้เป็นการการเพลิดเพลิน
ปลานีโม่เต้นนะครับ
หนึ่ง พิธีเกิดจากความพิการ โดยจะมีที่อยู่ในอวัยวะต่างๆและภายในและภายนอก มีผลต่อระบบประสาททำให้เกิดอาการมึนชา หรือ มีอาการอาเจียน อาจมีอาการรุนแรงทำให้เสียชีวิตได้ เช่นเลือดออกตามภายนอก ไดอาเรีย โคม่า เป็นต้น สอง พิษที่เกิดจากการถูกของที่ติดตัว สัตว์ทะเลบางชนิดมีสารพิษที่เกิดจากการครองชีพหรือน้ำเมือกและการ
ม้วนหางสิลูก นี่ปลาการ์ตูนดอกไม้ทะเลนะครับแต่ปลาการ์ตูนมีถึง เจ็ดชนิดด้วยกันนะครับปลาการ์ตูนไม่ใช่เฉพาะลายส้มขาวอย่างเดียวนะครับ ที่นี่คือแตงดอกไม้ที่อาศัยของปลาการ์ตูน นี่ก็จะเป็นส่วนของทิวทัศน์นะครับไว้ให้ดูสำหรับปลาการ์ตูน ว่าแต่ละสายพันธุ์ลักษณะปลาการ์ตูนจุดเด่นเป็นอย่างไร นะครับไม่มีคำบรรยายนะครับก็จะเป็นรูปลักษณ์รูปให้เห็น วนไปครับ ครับประมาณนี้ นะครับไปบึงเชวากไม่ได้เข้าไปดู ผ่านบึงเชวากก็ไม่ได้เข้าไปดู เป็นเส้นทางเดินลงมานะครับ ยังไม่เห็นปลาตัวใหญ่เลยนะครับ นี่มันน่าจะมีปลาตัวใหญ่ๆออกมาให้ดูบ้าง ไม่เห็นเลย ไม่มีนะครับเดินลงมายังไม่เห็นปลาตัวใหญ่เลย นะครับ ไม่เห็น ไม่มี ไม่มีเลย นะครับอันนี้เป็นธรรมนิเวศใต้น้ำนะครับก็ยังไม่เห็น วนเดินวนลงไปนะครับเดินวนลงไปใต้น้ำนะครับใต้อุโมงค์ วนลงไปวนลงไป ภาพอาจจะมืดๆณตอนนี้เราวนมาอยู่เหมือนกับตัวเราอยู่ในอุโมงค์ใต้น้ำด้วยนะครับ เหมือนกับเรานั่ง เรือดำน้ำแล้วมองออกไปทางด้านนอกหน้าต่างก็จะเห็นปะการัง นะครับหรือปลากระบอก เหลืองนะครับ ปะการังนะครับแล้วก็ ที่ปะการังเขากว้างอาจจะเป็นในเชิงจำลองบ้างของบ้าง ครับ นะครับนี่กำลังดูเหมือนกระจกดูเหมือนจะ เรียบนะครับแต่ของจริงกระจกนูนนะครับดูก่อน นี่นะฮะแต่พอมาดูด้านหน้า จะกลายเป็นดูเหมือนเรียบๆไม่ไม่ไม่เห็นเลยนะครับทีนี้เราก็ เดินจากใต้อุโมงค์ไปเพื่อลอดเพื่อเข้า ใต้อุโมงค์อีกครั้งหนึ่งมี มีปลากระเบนมี ปลาฉลามกบนะครับแล้วก็แมงดาจานนะครับ แต่ของจริงมีแต่ปลาเห็นปลากระเบนไหมฮะนี่ครับปลากระเบนอันนี้ฉลามกบ แล้วก็ มีปลากระเบนอยู่ กำลังหาแมงดาครับ แมงดาไม่เห็นนะครับแมงดาไม่มีวันนี้ มีฉลามที่อยู่สามสี่ตัวเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินมาสู่มันจะมีเขาเรียกว่า ปลาที่เรืองแสงได้นะครับ ตัวนี้นี่มันจะมีที่ปลายหนวดหรือปลายครีบผมไม่แน่ใจ จะเรืองแสงออกมาเป็นสีฟ้าๆสีนี้นะครับ เรียนแบบเรียนแบบแต่ธรรมชาตินะครับไม่ได้ทำขึ้นมาโดยคิดเอาเอง นะครับเป็นการวิจัยออกมาแล้ว อุโมงค์ปลา โอ้ นะครับปลานี้ฝั่งนี้ปลาตัวใหญ่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับโทษที มันสะท้อนแสง เป็นปลาแล้วก็มี มีปลาให้ดูนะครับโอ้โห ตัวอย่างน้อยก็ประมาณแปดเก้ากิโล นะครับถ้าเทียบเทียบกัน ไว้ตามนะครับนี่เป็นอุโมงค์ นะครับ นี่นะครับก็อยู่ใต้อุโมงค์นั่นเองเลย เราวิทยาศาสตร์ว่าก่อนะครับ ปลาตัวใหญ่ นี่ ตรงนี้จะเป็นภาพสามมิตินะครับเดี๋ยวรอ คุณนายชมพู่มาหน่อย ต้องถ่ายภาพสามมิติได้นิดนึง มองผ่านกล้องจะเหมือน ภาพสามมิตินะครับออกมาฉลามยื่นจมูกออกมาจะกัด คนนะคนลอยอยู่ด้านนอกเลยนะครับถ้าสังเกต ท้อนแสงนิดนึงหลบหลบหลบแสงสะท้อนนิดนึง อย่างนี้มันจะเห็นชัดอย่างนี้จะต้องคนลอยมาข้างนอก อ่า สะท้อนแสง อ่านี่ครับเหมือนคนออกมาข้างนอกเลยไหมฮะ คนอยู่ด้านนอกคนอยู่ด้านนอกเลยโอ้โหนี่ชัดเลย นะครับทำสามมิติออกมา เต่าก็มันอยู่ด้านนอกออกมาเลยนะครับ อ่า อ่าเราเลี้ยงเต่ากันหน่อย นะครับต่อไป ตีหัวปลา ปลาเลย ใส่มือหน่อย อ่า ต่อไปก็ แตะปลาหน่อย ต่อไป โอ้ ลูกข่ นี่ก็ภาพสังเกตนักท่องเที่ยวแสดงกระสือ นะครับเรียกกระสือแต่นี่เป็นสามมิตินะครับครับสุดท้ายก็ออกมานะครับทางด้านนี้ นะครับแล้วก็มี นี่แล้วก็ให้ออก ไปบ่อเต่าจ้าแล้วก็ไปห้องน้ำ ก็ลองไปบ่อเต่ากันเรา นะครับอันนี้เป็นปลากระเบน ทั้งหลายนะครับ เออ ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ครับแล้วก็เราไปดูบ่อเต่ากันมีหรือเปล่า มีเต่าทะเลบ้างไหมอ๋อมีมีครับ ครับมีเต่าตะหนุ เต่ากระ เต่ากระเต่าตะหนุนะครับที่มีอยู่ตอนนี้ก็ เป็น เต่าตะหนุนะครับ แต่ฝั่งนี้จะเป็น เต่ากระ นะครับอืมโอเค นะครับแล้วเรามาเดินย้อนทางด้านนี้ นี่เป็นบ่อปลา นะครับก็อนุบาลนี่เป็นปลาดาว เป็นปลาดาว นะครับปลาดาวปลาดาวอันนี้หอย หอยที่เขาเจอ เพชรจนมุกนะครับสีส้มนะครับตอนนี้เป็นหอยชนิดนี้นะครับที่เขาดูเองกัน อ่าแต่นี้น่าจะ หอยยากหน่อย นะครับ อ่า นอนอยู่หลายตัวเลย นะครับออกของนุ่มเพียบเลย ก็จะเป็นทางออกนะครับ ทางออกต่อไปห้องน้ำ แล้วก็เป็นร้านค้าสวัสดิการ ต่างๆ นะครับ การอนุรักษ์สัตว์น้ำ ของชาวประจวบ นะครับมี ศูนย์พัฒนาแล้วก็ ศูนย์ศึกษาพัฒนาการอนุรักษ์ประมงทะเลและการดำรินะครับ อย่างนี้มันก็ต้องเรียนรู้และก็ศึกษา ที่อยู่ร่วมกันระหว่างประชาชนและก็ ธรรมชาตินะครับว่า จะอย่างไรถึงจะเราสามารถที่จะ ต่อไปได้บ้างทางออกแล้วครับ โอเคเรียบร้อยเสร็จสิ้น ต่อไปก็จะเป็นศูนย์อาหาร เนาะ ครับออกมาก็จะเป็นบ่อนี่แล้วก็เพิ่มเติมเพิ่มเติมนะครับก็จะมี หอยมือเสือวงจรชีวิตหอยมือเสือนะครับแล้วก็เป็นรายละเอียด ภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะครับวันนี้ก็หอยขนาดใหญ่เดี๋ยวพาไปดูหอยตัวจริงขนาดไหน เข้าไปฝั่งนู้น นี่นะครับหอยมือเสือตัวจริงแต่เป็นบริเวณกระดองนี่เทียบกับฝ่ามือ นะครับเข้าไปอยู่ข้างใน ตัวใหญ่มากประมาณหนึ่งประมาณแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับตัวขนาดตัว ฝ่ามือเข้าอ๋อนะครับ ประมาณนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปจะไปเจอกันที่ไหนนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันติดตามกันนะครับต่อไปขอบคุณมากขอฝากกดแชร์กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ